บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ออกมาพูดเรื่องรับบริจาคที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ไปฟังกันเลย
น้องซันนะกับน้องแพรพราวที่ไปไลฟ์สดนะครับแล้วก็ เอ่อเห็นบอกลงเลขที่บัญชีของผมไว้ด้วยนะครับเป็นเลขที่บัญชีส่วนตัวซึ่ง ก็คุณพรพิมลมั่นฤทัยนะครับเจ้าของโคลิเซียมก็เห็นใจในสิ่งที่เราทำเขาก็อยากไม่รู้ว่าจะผ่านหน่วยงานไหนที่จะเข้าไปถึงพี่น้องประชาชน ก็เห็นบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นี่แหละที่เต็มที่กับทุกตรงนี้ก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นน่าจะเป็นผมเนี่ยที่ผ่านมาได้ก็มีพี่น้องประชาชนหลายคนนะครับที่ดูรายการของคุณซันกับคุณแพรวพราวเนี่ยแล้วก็มีการโอนเงินมาให้ผมนะผมขอกล่าวขอบคุณจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้ลงหน้าแฟนเพจหน้าเพจอะไรของผมที่จะมาบริจาคเงินคือผมผมไม่ไม่ไม่นั่นแล้วผมรู้ว่าโอเคมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนซึ่งผมมาทุ่มเทกับตรงนี้แล้วผมก็บอกว่าใครอยากจะช่วยผมใครอยากจะเข้ามูลเข้ามูลที่ร่วมกตัญญูเลยเข้ามูลที่ร่วมกตัญญูเลยนะครับเพราะว่ามูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มา อยู่ณตรงนี้เนี่ย